สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 20 มกราคม วันนี้พาเพื่อนๆมา ชมสวน ป่าของผมด้านตะวันตก ซึ่งอยู่เขตริมแดนกับสวนปาล์มอยู่ด้านขวามือ บริเวณนี้ในช่วงประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมานี่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาบริเวณนี้มากนัก พอเพื่อนๆจะเห็นว่า ผมจะปล่อยให้พื้นที่ตรงนี้นี่พอปลูกพืชเรียบร้อยแล้วปลูกต้นไม้ปลูกไผ่ไว้ ผมก็ปล่อยทิ้งเลยเพราะว่าเป็นริมแดนแล้วก็ ถ้าปล่อยไว้รกนี่เป็นรั้วชนิดหนึ่งเพราะที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นไม้ยืนต้นนี่มันก็สามารถที่จะ รอด จากวัชพืชผมเข้ามาดูบ้างแต่ว่าก็ นานๆครั้งก็ 4-5 เดือนบางทีก็ไม่เข้ามาเลยอย่างหน้าฝนเนี่ยผมไม่ได้เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบกันชนไว้เรียบร้อย สำหรับผู้บุกรุกที่จะเข้ามาหาปลาหาอะไรต่างๆซึ่งก็มีไม่มาก บริเวณนี้ก็จะเห็นที่เจ้าชูก้าเดินเนี่ยก็จะเป็นลำคลองไส้ไก่ทางด้านตะวันตก ที่ผมอ้อมมาทางด้านทิศเหนือแล้วก็ ขุดอ้อมมาทางด้านทิศตะวันตก ต้นยางต้นนี้ก็ปลูกไว้ สมัยแรกๆน่าจะประมาณ10 กว่าปี ปลูกแล้วทิ้งไว้เลย เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ ไม้ถ้าเกิด อยู่ริมแดนนี่สมัยก่อนเนี่ยก็ปลูกทิ้งไว้เป็นพวกประดู่ พอต้นหน้าสักประมาณที่เห็นย้อนแสงหน่อยหนึ่งก็เป็นจะหน้าประมาณ20 นิ้ว ประมาณนั้นก็สามารถตัดใช้งานได้แล้วถ้าจำเป็น แต่ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรมากนัก มีพวกไผ่ที่สามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็เติบโตได้ดีในนี้ก็คือพวก ตรงริมแล้งเพื่อนๆจะเห็นว่าริมแดนเนี่ยผมจะคุยกับเจ้าของไอ้ข้างเคียง ผมจะเอาพวกต้นตาลตะโนด สมัยยุคแรกๆก็มาฝังไว้ ก็ถือว่าเป็นแนวเขตรั้วเลย คือไม่มีการบุกรุกกันก็ใครจะทำประโยชน์ก็ คนละแนวกันไปเลย ก็ถือเป็นต้นไม้เป็นเขตแดนกันไป แต่ที่จะมาเป็นโฟกัสวันนี้ก็คือจะคุยกับเพื่อนๆนี่คือที่เห็นข้างหน้าเนี่ย เป็นต้นพยุงไทย พยุงไทย ต้นนี้น่าจะประมาณ อายุ 4 ปี แต่ปลูกในสภาพที่ปลูก แล้วปล่อยทิ้ง เพราะงั้นสภาพของพยุงมันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าเราไม่ได้เข้ามาดูบ่อยไม่ได้มาตัดสางเขาจะค่อนข้างที่จะแตกกิ่งแขนงค่อนข้างเยอะ ที่อายุประมาณสัก4 ปี 4 ปีก็ขึ้นได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีต้นอื่นๆต่อไปก็ผมจะเอาพวกไม้ พวก มีค่าพวกนี้มาปลูกไว้ริมคลองไส้ไก่เพราะก็ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเพราะน้ำในริมคลองไส้ไก่เนี่ยจะมีตลอดทั้งปี ไผ่ก็ไปเอาไผ่พื้นเมืองมาเอาขุดมาก็มาลงเลย ปีนี้คิดว่าจะต้องการขยายเพิ่ม ไผ่พวกนี้เป็นไผ่ลำเล็ก ก็สามารถใช้งานอเนกประสงค์งานตกแต่งงานทำเล้าหมูเล้าไก่อะไรต่างๆก็สามารถทำได้อเนกประสงค์มาก ผมพยายามที่จะเอาพวกหมากพวกอะไรมา ซึ่งตอนช่วงปีหลังๆเนี่ย หมากชาวบ้านเขา พี่สาวผมก็จะไปทำเป็นหมากแข้งบ้างหมากอะไรราคาค่อนข้างดี เอาไปทำสีทำอะไร มาดูสภาพลำคลองไส้ไก่ของผมก็อันนี้คือสภาพที่เห็นมีน้ำแบบนี้ตลอดทั้งปี นี่ก็เป็น ยางนา เอามาลงไว้จริงๆน่าจะต้นสองต้นแต่ว่ามันผมไม่ได้ดูแล พอปลูกแล้วทิ้งแล้วก็มันรอดมาต้นนี้ก็ปีนี้น่าจะขุดมาลงอีกสักต้นสองต้น ต้นนี้ก็เป็นประดู่ อันนี้ประดู่บ้านใบใหญ่ ส่วนไผ่สังหม่นนี่ก็เอา มาลงไว้ ก็ ไม่ได้หวังผลอะไรมากนักเพียงแต่ว่าชอบ นี่คืออีกต้นหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูก็คือ ผมพยายามตกแต่งหลายครั้ง นี่คือพยุงไทยอีกต้นหนึ่ง ที่ผมบอกถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลมันจะเกิดเมื่อวานผมไปตัดแล้ว ผมใช้พร้าสับ อันนี้อีกอันหนึ่ง เขาพยายามสับออกมันไป คือพอเราไม่ได้เข้ามาเอาใจใส่อะไรมากนักเนี่ยก็ มันก็จะเกิดแบบนี้ จริงๆแล้วต้นนี้ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้นี่ที่เห็นมันจะพาดเกี่ยวแบบนี้นี่ผมต้องตัดทิ้งละ สองกิ่งเนี่ยผมต้องเอาออก เดี๋ยวหลังทำคลิปวิดีโอแล้วก็เพราะไอ้ตรงนี้ก็น่าจะมีเป็นบาริเออร์เป็นอุปสรรคในการเติบโตของต้นใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องจำเป็นเนี่ยผมก็ต้อง กิ่งตัวนี้ ซึ่งจริงๆมันก็สวยงามถ้าเกิดมันออกไปผมก็จะปล่อยทิ้งไว้เพิ่งมาสังเกตเห็น แล้วมันก็ เลื้อยผ่านไปอยู่ระหว่างกิ่งนี้ไอ้นี่ก็น่าจะเอาออก นี่คือต้นประดู่ของผมในแปลงที่ผมปลูกไว้ผมว่าน่าจะร่วม เป็นร้อย แล้วก็ตรงไหนที่ผมไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้อยู่ริมทางเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้ จริงๆลักษณะลำต้นของประดู่ที่มันจะขึ้นเนี่ยไม่ใช่ประดู่ขอประทานอภัย พยุงไทยเนี่ย มันจะขึ้นลักษณะต้นแบบนี้ ต้นสวยๆแล้วก็มันจะขึ้นสูงแล้วแตกกิ่งก้าน เราก็ค่อยตัด ข้างบน ขึ้นไปสักประมาณ 4-5 เมตรแล้วก็ตัดให้มัน เป็นไปเป็นรูปทรงเพื่อมีพื้นที่ใช้งาน แต่หลายท่านก็บอกว่าพอไปที่สูงแล้วไม่ต้องไปข้างบนมันเพราะว่า พอมัน ขึ้นแก่นแล้วประมาณสักพยุงไทยเนี่ย ตามที่ผมเจอในพวกสารานุกรมอะไรต่างๆเขาบอกประมาณสัก25 ปีเนี่ยก็จะขึ้นแก่นละ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่ เรียนรู้มาจากการปลูกแล้วก็ได้ประสบการณ์ มาบอกมากล่าวกับเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะไม่เจอแบบนี้แต่นี่คือสิ่งที่ผมเจอถ้าเราปล่อยทิ้งเนี่ยก็จะมีลักษณะขึ้นเป็นแบบนี้ แต่ดูแล้วมันก็สวยงามดีสำหรับคนที่ไม่ได้เร่งรัดในการที่จะ เอา ผลิตผลออกมาใช้ จะขายดูในช่วงเวลาช่วง อายุขนาด เราเนี่ยก็สามารถที่จะปล่อยทิ้งได้แต่ว่าถ้าเห็นลักษณะนี้เดี๋ยวผมก็ต้องตัด นี่ก็สักทอง สักทองก็ เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ร่ม ก็เป็นไปตามที่เห็น นี่อีกต้นหนึ่ง ที่จะถ่ายให้ดูอาจจะย้อนแสงหน่อย นี่ก็เป็น พยุงเหมือนกัน มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ เพราะว่าผมไม่ได้มาดูแลแต่ถ้าเกิดผมมาเดินดูแลผมจะปล่อยทิ้งไว้ ไอ้ขึ้นเป็นต้นเดียวขึ้นไปเลย ยกเว้นต้นไหนที่มองดูแล้วมันสวยงามก็ปล่อย ข้างหลังนั่นก็เป็นพวกเฉียงดุลไป ตรงยักษ์ของปากใต้ แต่เนื่องจากผมไม่ได้บำรุงปีนี้ก็เดี๋ยวจะต้องเอาปุ๋ยมาใส่ ตรงริมแดนก็เอาไอ้พวกยางนามาลงไว้ ข้างทางเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นต้นเป็นไอ้ริมแดนเนี่ยก็จะเป็นทางเข้าสวนปาล์ม แล้วผมก็จะปลูกไผ่ไว้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างร่มมาก นี่ก็เป็นพวก ไม้สักทอง ก็ตามอัตภาพพื้นที่ค่อนข้างร่ม นี่ก็จะเห็นนี่ก็ต้นหนึ่งปลูกในรุ่นราวคราวเดียวกันประมาณ 3-4 ปีในสภาพพื้นที่ที่แสงน้อย แต่ปีหน้าก็คงจะ เจริญเติบโตสวยงามขึ้น ไผ่ซางมนก็เหมือนกันก็ นี่น่าจะเป็นปีที่3ในสภาพสวนป่าแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้บำรุงรักษาด้วย จะเห็นว่าในสวนนี่ผมจะเอาพืชแบบสมลมมาลง เพราะว่า ต้องการอย่างมะพร้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าก็ดูสวยงามบ้างอะไรบ้างมันขึ้นไม่ต้องบำรุงรักษามาก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ปลูกต้นไม้ริมแดนเนี่ยถ้าเกิดเราคุยถึงแม้จะเพื่อนๆคุยกันแบบอย่างดีว่าจะสามารถที่จะปลูกได้แต่ก็มีปัญหาเหมือนกัน เนี่ยอย่างต้นสักต้นนี้ที่ผมกำลังจะหาคนมา แปรรูปเนี่ย ต้นนี้อยู่ริมแดน อยู่ใกล้ๆกับต้นตาลแบบนี้ ปรากฏว่าพอเขาทำถนนเขาก็มีการเกรดทางอย่างนู้นอย่างนี้บ้างก็มันก็ตัดรากพอตัดรากพอเจอไอ้พายุเจอลมช่วงหน้าฝนมันก็ล้ม โดนลม จากด้านตะวันตกไปตะวันออกก็ได้ไม้สักประมาณ 5-6 เมตร ผมก็จะตัดแปรรูปไปทำเป็นขนำ ก็เดี๋ยวอีกสัก ประมาณ10 วันเนี่ยเดี๋ยวช่างเขาจะช่างไม้ช่างเลื่อยก็จะมาตัด นี่เป็นสักทอง ที่ผมปลูกยุคแรกๆปลูกไว้เป็นแนวริมแดน เพราะฉะนั้น การปลูกไม้ริมแดนเนี่ยมันก็ถ้าเกิดเราไม่เว้นระยะเนี่ยถ้าเพื่อนๆเขาในที่ของเขา มีการปรับหน้าดินอะไรต่างๆมันก็จะมีผล จะเห็นว่าตรงนี้ผมพยายามที่จะเอาไผ่เอาอะไรมาลงเพราะมันเป็นที่ที่ เจอแดดบ้างพอสมควร มีต้นหนึ่งที่อยากจะโชว์เพื่อนๆผมเอามาลงเป็นปีที่2แต่ก็ไม่ได้บำรุงเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่นี่เป็นต้นจามจุรี ผมตั้งใจที่จะให้ตรงนี้เป็นมี ต้นจามจุรี เป็นพุ่มขนาดใหญ่ และบังแดดแถวบริเวณจากสวนปาล์มนี้ด้วยเพราะปาล์มยังไม่โตมากนัก ก็เอามาปลูกไว้ ก็จุดประสงค์หลักวันนี้ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆได้ รับรู้ก็คือว่าลักษณะของพยุงไทยเนี่ยค่อนข้างดูแลพอสมควรในช่วงแรก พอเขาตั้งลำได้อย่างลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยก็โอเคละ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว แล้ว ทางฟากเดี๋ยว ทิศใต้ ผมจะมีริมคลองไส้ไก่เนี่ยไปจนกระทั่งจดทิศใต้แล้วก็ เลาะริมแดนไปมีริมถนนเนี่ยก็จะปลูกลักไม้ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น จะมีต้นพวก พยุงไทยพวกสักทองพวกไม้ ยางไม้อะไรพวกนี้เอามาลง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิด น้องๆก็มาจัดการให้ผมเรียบร้อยแล้วก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนเพื่อนได้ดูกัน นี่คือต้นที่ใหญ่ที่สุดนี่ต้นนี้น่าจะอายุมากกว่าเขาหน่อยหนึ่งผมอาจจะลงสัก5เป็นปีที่5ครับ ก็ ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับรู้หรือถึงเรื่องการบำรุงรักษาการปลูกพยุงไทย หลายๆคนบอกว่ามันจะเจอแมลงเจออะไรเจาะสวนผมยังไม่มีปัญหา พยุงไทย มีแต่ปัญหาพวกนี้แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนักก็พยายามตกแต่งไปตาม สภาพ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง สวนป่าสิรินันดาห้วยยอดตรังทั้ง Facebook และ YouTube ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ